ตาบอกว่าจะเอาเข้า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับแม่ลำพูน
พ่อจะเอาเข้าพ่อ
อยู่บ้านพี่เสือพี่สิงห์ครับ
ของเนี่ย
หลังคาเขียวนี่
ตาบอก
อ๋อนี่ 23กับ24
นะพี่น้อง
23 เดือน
พอดีวันนี้มาบ้านตากลางก็เลย
23 เดือนครึ่ง
แวะมาหาบ้านหลังคาเขียว
23 เดือน เกือบ24อ่ะ
แม่ลำพูนใกล้คลอดแล้วนะครับ
23 เดือนครึ่ง
22 มื้อ
อีก 2 เดือนครับผม
อีก 2 เดือนครับคุณผู้ชม
แมน นิ่งนี่คักอีหลีเด้อ
23 กับ 22 วัน
23 เดือน 22 มื้อ
แม่ลำพูนเป็นช้างงามๆครับ
แม่นความผิดจำมือทับผิดหรือเปล่า
อู
แต่ถ้าผิดมันก็
้
ไฟ
โอ
ต้องเป็น
ช็อตลูกไฟช็อต
หน้าคน
เป็น
้
ทับคนอันนี้
อีกตัวหนึ่งเพิ่นว่า
แต่ว่านี่มันบ่ผิดดอก
เนี่ยพามาดูแม่
เขาบ่ได้เขา
เพราะว่า
ลำพูน
บ่ได้ไฟช็อต
สนับของมีโชคเนี่ยไม่ผิดหรอก
สวยเนาะแม่ลำพูนเนาะ
ไฟช็อตลูกไฟช็อตแม่นเพราะว่าหน้าเขาคล้ายๆกับตระกูลนั้นตระกูล
คล้ายกัน ใช่
ลุงเขา
กินอย่างเดียวเลยค่ะบ่ได้
สวยมากจริง
ผลมีหยังเลย
นี่แหละครับอยู่ในบ้านพี่เสือพี่สิงห์
แต่น้ำเศร้าไหลเลยวะ
เจ้าของเพิ่นกำลังไล่อยู่พี่น้อง
น้ำเมือก
หรือว่าไหลเป็นเดียว
ไฟช็อตลูกไฟช็อต
ช้างตั้งท้อง
โอ้ยนาน
อีก2 เดือนเนาะที่คลอด
ถ้าว่าไหลนี่นับไปเลยไป
ต้องเขาก็เอาไฟ
เกือบ
นี่ครับ
3-4 มื้อครับเนี่ย
ฮ้อนฮ้อน
หรือว่าก่อนขี่น้อย
<laughs>
ไฟช็อต
โอ้ขี่น้อย
บัด มือว่าขี่ใหญ่
มาเจอเจ้าของเพิ่นนี่ครับ
น้ำนมไหลยัง
กำลังไล่อยู่
บอครับเท่าไหร่
อ๋อ
ไปจับดูจับดู
แต่
แม่ลำพูน
ละเชือกก็ไม่เหมือนกันนะคะ
นะ คุณเสือจับดูตึงไหม เขามันเข่งไหม
ตึงเนื้อตึง
เข่งเข่งอยู่นะ
โอ้
จอมันจับมือหวา
แม่ม่าน
ตัวใหญ่ครับ
ผูกไว้
เนาะก็ธรรมดาเลย
ผูกไว้มันจับมือหวา
สร้างนี่หูเพศบ่ครับว่าอยู่ในท้องนี่เพศหยัง
โอ้โห
ซาซาซาแต่ขึ้นสิโอเคเลยมามามา
ยัง มันมีเทคโนโลยีที่มัน
มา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 ถอย
หนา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 
โอ้ย นี่
มา
เราก็
ถอย มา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 
แม่ลำพูน
รุ่นตามอายุขั้นของเขาไหมคะตามเดือน
เขาไม่อย่างอะไรนี่
อันนี้
มีไฟป่ะมีไฟป่ะ
น้องน่ารัก
ฮะมีไฟบ่บ่ดี
มีไฟมันบ่
เอาเขาไป โอ้ยหอด
โอ้นอนเฝ้าสร้างอยู่นี่บ่ครับ
ยาของงูเด้อลูกของงูเด้องูเด้อลูกงูเด้อ งูเด้อลูกงูบ้าน
เนี่ย
บ้านโถ
<laughs>
ขามันคืองามแต่ว่าขานี่มา มักบ่
ยัง
ขาคือขาวแท้
เรา
แม่ลำพูน
งูเด้องูเด้อ
ระวังสารด้วยระวังสารด้วย
ครับ
นอนกับพ่อบ่
ดันไฟเด็กนะ
โอ
เราจะสู้ไฟเด็ก
นอนกับพ่อบ่
้
อันตราย
เออนอน พอนอนเบิ่งสร้างเนี่ย
นี่ ผู้ใดพี่เสือผู้ใดพี่สิงห์ครับนี่ อันนี้พี่เสือป่ะครับ
อะไรสิงครับผม
อันนี้สิงห์อันนี้พี่เสือ
ครับ
โอ้ คือกันคักอีหลีเนาะ
คือกันเลยครับ
คือกันคัก
ก็คืออันนี้เขาอันนึง
สังเกตจากหนวด
ผมก็
ผมอ่ะที่แยกบ่ออก
อันนี้เพิ่งออกอยู่อันนี้เขาจะตัวใหญ่กว่าอยู่
โอ
ตัวใหญ่กว่า
้ โอ้สุดยอดเลย
ทำเนี่ยเรื่อง
อันนี้ก็คือ
แม่คนนี้ก็คือ FC คนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ
เราบอกว่าตัวอีกเนี่ย
้ ตาหักพี่น้อง สร้างตั้งท้อง
สั่งมาสั่งมา
แม่ลำพูน กำลังตั้งท้อง
เอาเล่นเอาหยอก
แท่บ่แท่บ่
มันอายก็ต้องเข้าไปด้วยลูกด้วย ตีลูกงามงาม
อุ้ยอันนี้ซื้อว่าจังไหนครับ
ซื้อบัวบานครับ
ผู้นี้ก็ซื้อบัวบานป่ะครับ
ครับ
โอ้
ซื้อบัวบานซื้อใบบัว
คน โอ
เอาเก่งลูกเก่งเลยเก่งเลยหมุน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 ลงสามหมวดเลยลูก
้
เออ
เอาอันนี้เหรอ
โอ้มาเจอ โอ้ มาเจอเจ้าของบ้านพอดีครับพี่น้อง แม่ลำพูนทักทายด้วย การกินต้นสับปะรดครับคุณผู้ชม โอ้กินเป็นตาแซ่บเนาะแม่ลำพูนเนาะ สร้างท้องครับคุณผู้ชม ท้องใหญ่นะเบิ่งนมเพิ่น นี่นมเพิ่นตึงแล้วเด้พี่น้อง
บ้านนี้มีไม่มีเด้อ
อืม
มีชุดออกมีชุดออกมีแต่
โอ
เฮ้ย้ เอา เอาเฮ้ยเอฟเออเอา
หางเพิ่นก็สวย
เอฟเออเอา
โอ้
มิ่งจ๋าลูกแม่มิ่งจ๋า อย่านะมิ่ง
<laughs> มิ่งมงคลนะมิ่งมงคล
ทันทีไม่มี
อ้าวมิ่งมาหยอกแล้วตามมาหยอกแล้ว
มิ่งเข้าไหมมิ่ง
เนี่ยอีกคนเด้อลูกบ่เอาเด้อ
มิ่ง ยอมรับว่ามิ่งโตไวมาก
2 ปีเนาะครับมิ่ง
2 ปี 7 เดือนมืออื่นครับ
ตู้ตัวใหญ่เนาะครับ
มืออื่นครับ2 ปี 7 เดือน
บ่แปลว่ามื้ออื่นนี่สิจัดฉลอง Happy Birthday เพิ่นบ่ครับ
7 เดือน
อุ้ยขโมยมีคนขโมยด้วย
กินเลยกินเลย
น้องบัวลูกบัวสร้างไม่ลูกวะ
อะไร
โอ้ อันนี้ก็บัวบานเหมือนกันนะครับตัวเล็กๆนี่ก็บัวบาน
ส่งสั่งดอกเนาะ
เสือเสือเสือ
เอาละ
มาดิลูกเดินสร้างสิเฮ็ดเอา
อืม
มันต้องไปหาพ่อเสือดอก มาโน่
อืม
เดี๋ยวมึงลงมึงก่อน
เฮ้ยจับเบิ้งจับเบิ้ง
เบิ่งนมบ่
โอ้
ฟังนี่เลยจับเลยบ่เฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยัง
เบิ่งนมจับขอ
โอ้
จับนมเพิ่นโอ้
บาดขอจับนมสร้าง
ย
ไปไปไป พูดไป
โอ้
มิ่งมามิ่งมามิ่งมา มันดอกมันง่ายอยู่
โอ้ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้แปลว่าเพิ่นมีความรู้สึกจั่งใดครับ
ผมมา
มวน
เคืองบ่
มวน
โอ้
เพิ่นอัน
มีเขียวด้วย มีเขียววะ
อืม
บอแถวแท็กซี่นะ แต่ว่ายังไม่สร้าง
โอ้ยตาฮักแท้นี่ครับ มิ่งมงคลนี่ตารักน่ารัก
2 ปีกับอันนั้นเพิ่น4 ปีกว่าแล้วเด้ค่ะ
เนาะผมยังว่าอยู่ตัวใหญ่แต่2
จ้า
ปี
2 ปี 7 เดือนเต็มมืออื่นค่ะนั่นเพิ่น้ 4 ปี
โอ ครับ น้องมิ่งมงคล
นี่
มักกินหยังครับมิ่งมงคลนี่
กินทุกอย่างค่ะ
กินทุกอย่าง
เพิ่นอัน เพิ่นกินเก่งไหมค่ะ
โอ
ตั้งแต่เพิ่นอัน้กินนมแม่อยู่กะคือแบบน้ำนมแม่เพิ่นดีนำ
ครับ
ค่ะน้ำนมแม่หลายน้ำนมดีจังซี่แหมแล้วบวกกับน้องเขากินเก่งค่ะ
โอ
เดี๋ยวนี้ขยับบ่กิน้
เป็น
กิน
กล้วยเป็น
ขยับบ่
เก่งดี
หญ้าเป็นอ้อยเป็นอิหยังจังซี่ก็คือเขากินเก่ง
โอ้
กินแล้วก็นอนเหมือนคนไหมค่ะ
กินแล้วก็นอนเหมือนคน
ค่ะ เขากันเลย
อืม หูแล้วว่ามากินอย่างที่สุดคือมากินหญ้าเนาะครับ
จ้า
หญ้านี่เมื่อเรากินข้าวนะครับ
เอามิ่ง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 
โอ้หยอกกันเด้อบาดนี้เด้อ
หยอกสาว
โอ้หยอกผู้สาว
หยอกผู้สาว
อุ้ยอุ้ยหยอกผู้สาวพี่น้อง
น้องมิ่งนะครับมาหาน้อง นาโนนะครับ
มาจีบสาวจ้า
จีบสาวรุ่นเอื้อย
ชอบอวบๆให้เราหน่อยฮะ
โอ้
เพิ่งรู้ว่าเราชอบอวบๆนะเนี่ย
มักสาวรุ่นพี่
แมนค่ะแมน
นี่เราชอบเรียน
มาอยู่กับแม่
นี่เจ้า
อยู่กับแม่ไอ้ลำพูนครับพี่น้องแม่ลำพูนก็เดี๋ยวก็คลอดแล้วเนาะ ครับอันนี้นาโนนะครับนาโน
คือเขา เมื่อเรา
นาโนโอ้นาโนสิมาหยอกโอ้นาโน
เราอยู่ตกใจหมดเลย
นาโนมาหยอก
นี่ เดี๋ยวถือของกัน
นักเลงนักเลง
นักเลงเจอเจ้าถิ่น
มา
นี่
มาเลยมา
มัก
ยังนี่
เขาหยอกมักหยอก
ยังนี่
มักหยอกมักหยอก
แต่หน้ามักหยอกเลย
เออ
แก่โซ่
แกโซแกโซ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
มิ่งปากพ่อเลยมิ่ง
โอ้ หยอกหยอกพูดเบาหน่อย
ยังสั่นไหมโอ้
โอ้ยนาโน
เอาแกเอาแกเอา
นาโนก็โอ้โดนโอ้
ไม่ตัดหยา
เดินมาเดินมา โอ้ยเร็ว เดินมาลูกเดินมา เฮ้ย
เอาเกมไว้เหรอเดี๋ยว
โอ้
แน่แน่
นี่แหละครับความน่ารักของบ้านหลังคาเขียว
แค่ทักทายเฉย
มามามาเดินมา เดินมา
ไปลูก
ว้า
โอ้ยมีขวดเอามาพอ
ไปเรากลับบ้านเรา
การไปแก้โซ่นะครับ
เอาวันนี้ bye bye กัน bye bye กัน bye bye กันเร็ว เร็วโบกันโบกัน สวัสดีครับกันเร็วครับกลับบ้านแล้วสูง
โอ้
เต้นเต้นเต้นเป็นบอ
เต้นมาเต้นมาเต้นมาเอ้าตึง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 เฮ้ยตึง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 เฮ้ยตึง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 เฮ้ยตึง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 เมียเรา
เต้นเบิดมือแล้วค่ะวันนี้
โอ้